ดูริวอีกแล้ว
เดี๋ยวขอรีพายชัยยะแบบนึงขอรีพายชัยยะก่อน
เออชัยยะไปเลยเดี๋ยวจะเข้า topic คนเดียวก่อนโอเคไหม
เจอแล้วเจอแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ ไม่ฉันจะฉันจะเข้า topic คนเดียวก่อน
โอ้โห้
โอ
อันนี้จี๊ด
อันนี้ อันนี้จี๊ด มีวันหนึ่งพี่แทนลิปตามาหา แล้วพี่แทนก็บอกว่าเตยครับพี่แทนแต่งเพลงใหม่ครับชื่อว่าฉันอยู่ได้แล้วพี่แทนก็เปิดเพลงให้ฟังแล้วฉันก็คิดเลยว่าพี่แทนเออจริงๆมนุษย์ก็คือก็อยู่แบบนี้แหละก็อยู่แบบฉันอยู่ได้แล้วแต่อยู่แบบยังคิดถึงอยู่ถ้าเตยจะตอบพี่แทนฉันก็เลยเขียนคำเนี้ย
อืม
เธอมันเป็นจริงๆอันนี้ขอดึงเศร้าเลยนะ
อืม
มันเป็นจริงๆนะเว้ยทุกความรักอะมันไม่มีรักไหนที่เราลืมมันไม่มีรักไหนที่เราไม่จำมันอยู่แค่ว่าเราจำได้มากได้น้อยแล้วมันไม่มีครั้งไหนที่เราไม่คิดถึงหรอก
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี ก็มันไม่มีจริงๆมันไม่มี
ไม่ มันไม่มีจริงๆ แล้วแล้วเราเลยรู้สึกว่าก็อยู่แบบนี้แหละอยู่แบบยังคิดถึงอยู่อ่ะมันเป็นคำที่แบบที่สุดแห่งการยอมรับความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรจะต้องปิดบังแล้วก็ฉันยังอยู่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วฉันจะอยู่แบบไหนก็ตามแต่ฉันอยู่แบบคิดถึงเธออยู่อ่ะ
อืม อืม ไม่ผิดเลย
แต่ทรมานมะฉันทรมานนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เธอรู้ป่ะฉันเพิ่งฟังรายการความสัมพันธ์หนึ่งร้อยหนึ่งของเยชามา
อือหือ
เป็นตอนที่พี่โยมา
อ่า
เขาพูดว่าความคิดถึงน่ากลัวที่สุด
อืม
พอเขาบอกว่ามึงลองสังเกตสิว่าถ้ามึงพูดว่าคิดถึงอ่ะแปลว่าไม่มีสิ่งนั้นอยู่ข้างหน้ามึงแล้ว
โอ้ย หนาวเลยอ่ะ
ถูกปะ
โอ้
เหมือนแบบอ่ะถ้ากูพูดว่าเตยยี่คิดถึงอ่ะ
อืม
แสดงว่ามึงไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้เขาเลยบอกว่าความคิดถึงน่ากลัวที่สุด
น่ากลัวจริงแต่ในทางกลับกันมีคำหนึ่งมีคนเคยพูดกับเราว่าพี่เตย suffer เพราะความคิดถึงหรอคะเมื่อนานมาแล้วประมาณ let's say สี่ปีคำนี้จำได้
อืมอืม
แล้วตอบว่าใช่ทำยังไง
อืม
เขาตอบว่าความคิดถึงเปลี่ยนเป็นพลังบวกได้นะคะยังไงวะ
อืมอืม
กูก็แบบยังไงอะเปลี่ยนเป็นพลังบวกยังไงคือความคิดถึงไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดเสมอไป คิดถึงแล้วกลับมาเป็นเหมือนแบบหนึ่งสมมติก้อนความคิดถึงคืออย่างนี้ใช่ปะคิดถึงแล้วเอามาเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงใจว่าเออครั้งหนึ่งเราเคยได้ appreciate ได้เคยมีเขาในชีวิตครั้งหนึ่งเราเคยได้มีความรักแบบนี้ครั้งหนึ่งเราเคยได้ลองรักใครสักคนมากๆครั้งหนึ่งเราเคยอยู่กับคนคนนี้
อืมแต่ฉันคิดแบบน้องคนนี้นะ
อืมมัน อืม
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนความทรงจำอย่างหนึ่งที่ดีอ่ะ
อืม
ฉันชอบเปิดรูปเก่าๆดู
เป็นคนลบรูปป่ะถ้าเลิกกับแฟน
ไม่ลบถ้าไม่ได้ จริงๆที่แบบเกินจะรับไหวอ่ะก็ไม่ลบ
อืม
เราก็เก็บเอาไว้แล้วก็ชอบเปิดดูเรารู้สึกว่ามันทุกครั้งที่เปิดดูมันจะมีทั้งความมีทั้งรอยยิ้มรอยยิ้มมีอยู่แล้วแล้วก็ลึกมีความลึกๆจี๊ดๆข้างในที่แบบเออแบบนึกถึงวันนั้นเนาะที่แบบวันนั้นที่ถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยฉันยังจำ
อืม
moment การเจอกันการถ่ายรูปด้วยกันการพูดประโยคสุดท้ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฉันจำได้หมดเลยอะ
อืมอืม
ฉันจำได้ทุกประโยคของการพูดพูดจาอะไรอย่างเงี้ย แล้วจำได้แม้กระทั่งแบบเจอกันยังไงคุยกันยังไงอะไรเงี้ยจำได้หมดเลยอะแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบมันเหมือนน้ำที่เป็น
อืม
หล่อเลี้ยงหัวใจอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆในใจก็คิดว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงเป็นไปไม่ได้นะ
อืม อืม
เป็นเป็น feel นั้นมากกว่า
ซีรีส์จากวันแรกสู่วันลา
จริงเหรอ
เร็ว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 
ซีรีส์
ๆเธอทำ
จากวันแรกสู่วันลา
เออเรื่องของมิวกี้ไปยา
กูต้องทำเหรอ
มึงต้องทำกูบอก ไม่ต้อง cast เล่นกันเอง
สองคน
สองคน
ละครคุณธรรมให้อยู่ใน TikTok
<laughs> จบแล้วสุกุลาครคุณธรรมเจ็ดนาที
แล้วเล่นกัน
เลยแค่นี้เลย
เป็นหลายตัวนะ
หลายๆตัว
แต่เล่นกันสองคน
เชิญสไปกับยายหยาดมาด้วยให้พูดภาษาแบบเวเน <laughs> เป็นแบบชาวบ้านเจ็ดเดินผ่านเราเวเนแต่เวเนซีนั้นเจ็ดนาที <laughs> ได้ไหมอ่ะได้ไหม
แล้วฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เราไม่รู้เรื่องชอบมากเธอคลิปนั้นเธอชอบเหมือนฉันเลยอ่ะแต่กำลังนั่งดูอยู่เลยรู้ป่ะอีคลิปนั้นแล้วเธอก็ส่งมาเธอชอบมาก
ฉันฉันชอบมากมันแบบ มัน
create มากแล้วแบบไปออกงานงานจริงจัง
แล้วคนมึงกำลังคิดถึงคนที่ฟังดิเขาคนสมมติสมมตินะคนที่แบบไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วแบบ
ก็ อะไรเนี่ยใครวะ
อะไรนะ แต่ยี่ใคร
ไม่เธอแล้วไอ้คนข้างหลังที่นั่งเรียงกันอะเขานั่งเล่นมือถือไอ้พวกนี้ก็เล่นค่าเวลา
เออ
แบบเราในงานอะ
มึงแล้วมึงแล้วแล้วมึงดู energy เพื่อนเราแต่ละคนดิ กับเราอ่ะ
ก็รู้สึกแม่น้ำมันน้ำมันแบบ
Yes, I'm fine. Yes, I like it.
เก่ง มาก
I'm just like, oh my god, and then
เก่งมากเก่งมาก
I'm gorgeous. ไปเรื่อย
ไปเรื่อยจิปาถะสระบหะเวอร์
ก็คือ energy เพื่อนเรา
ใช่ชอบมากเธอเรามาต่อกันดีกว่าวันนี้เทปนี้เราเป็นแบบดึงครึม
ไม่ทันแล้วเมื่อกี้ เวเนซุเอลาไปแล้ว
<laughs> เวนเนไปแล้วเหรอดึงครึมอีกนิดนึงจะบอกว่าเรากลับมาเรื่องความคิดถึง
อืม อืม
จริงๆความคิดถึงอะน่ากลัวสำหรับฉัน
อืม
ถ้าเราเผลอไปสมมติอะเลเซเป็นภาพแบบนี้เราเดินผ่านความคิดถึงปุ๊บเคยชอบพูดกับแฟนคลับว่าแฟนคลับชอบถามว่าพี่เตยทำยังไงให้ให้หนูไม่เจ็บปวดเพราะความคิดถึง
อืม
ฉันจะเปรียบความคิดถึงเป็นรถสมมติวันหนึ่งเรานั่งอยู่แล้วรถแล่นผ่านอะปล่อยมันผ่านแต่ถ้าวันไหนไป สังเกตมันอุ๊ยรถคันนี้มีล้อแม็กซ์แบบนี้ติดฟิล์มมีสีนี้วันนี้เขาเปลี่ยนสีมันจะเริ่มอินอินมากขึ้นอะแล้วอยู่เฉยวันนั้นอะฉันจะฉันจะ down ไปเลยนะวินาทีนั้นอะฉันพยายามมีสติฉันไม่ใช่คนที่ห้ามห้ามความคิดถึงได้เท่าไหร่แล้วเชื่อเลยว่าใครหลายๆคนน่ะที่ห้ามความคิดถึงไม่ได้หรืออยู่กับมันไม่ได้อะไม่
จริงเหรอ
down ก็ไปอีก way เลยอะคือคิดถึงจนแบบทำร้ายตัวเองก็มี
อืม อืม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 
มึงกูคิดถึงเขาทำไงวะกินเหล้า
อืม
บางทีความคิดถึงมันมาในรูปแบบของ devil อะ
อืมเข้าใจ
มันไม่ใช่ goodness อะวันที่เราเผชิญหน้าความคิดถึงขึ้นมาเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือ
อืม
turn เป็นบวกหรือดึงจูงความคิดถึงลงเหว
ฉันจะเป็นในรูปแบบของความงงเวลาคิดถึง
อืม
มันผ่านไป
เออ
เร็วจังวะอะไรอย่างเงี้ยแบบอ้าวแล้วแล้วกูผ่านมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยฉันจะเป็นใน
เออเออเออ
feel นั้นแต่แต่เข้าใจแล้วก็รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเหมือนรับได้รับให้ได้อะว่ามันไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ยังเลือกที่จะจดจำสิ่งนั้นเอาไว้อยู่
เฮ้ย อันเนี้ยเคยเป็นที่รู้สึกว่างงเพราะว่าเราไม่อยากจะเชื่อว่าณวันนั้นมันก็ดีนี่
ใช่
พอเรื่องราวในรูปนั้นมันดีไง
ใช่เวลาฉันคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยฉันจะงงทำไมเป็นงี้วะ
เออ
มันจะมันจะแวบหนึ่งเธอเข้าใจปะมันไม่ได้งงแบบงงนานมันจะเป็นมันจะเป็นงงแบบอ้าวแล้วทำไมกูมานั่งอยู่ตรงนี้
เออ
เออแล้วทำไมแล้วทำไมทำไมมันเรื่องมันมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ไม่เพราะว่าวันที่เราเปิดดูรูปอะรูปในมือถือมันมีแต่รูปดีๆเพราะเราถ่ายช่วงเวลาดีๆอีตอนตีกันไม่มีใครถ่ายรูปไว้หรอก
ใช่ใช่ ไม่ทัน
ไม่
<laughs> อยากถ่ายอยู่
เธอฉันเคยทะเลาะอะแล้วฉันถ่ายเก็บไว้อะแล้วฉันบอกเลยว่าฉันขอถ่ายฉันอยากจำความใจร้ายของเขาในวันนั้นอะ
อืม
หน้าที่ใจร้ายที่สุดสายตาที่ไม่เหลือความรักให้เราแล้วคำพูดที่มีแต่แบบ
อืม ทิ่มแทง
ทิ่มแทงขอถ่ายไว้ดูได้ไหม
อืม
แล้ววันหนึ่งเมื่อเราไม่ต้องใช้แล้ว delete ทิ้งคือแบบบางอย่างอะอาจจะดูรู้สึกว่าโรคจิตนะ
อืม
แต่เราอยากจำวันที่เขาใจร้ายเพราะเรารู้ว่าเราเป็นคนลืมง่ายมากอะไรที่ใจร้ายอะ
อืมอืมอืม
เราอยากจำแต่เรื่องดีๆและบางทีเรื่องดีๆมันไม่ช่วยให้เราหายเจ็บอะเคยมีเคสเดียวที่ที่ตัดสินใจทำแบบนั้นเพราะอยากจำหน้าที่ใจร้ายที่สุด
อืม แล้วเป็นไง
แย่มากเลยรู้สึกว่าทำทำไมสุดท้ายรู้สึกว่าทำทำไมแต่ว่ามันช่วยเราในเวลานั้น เวลาที่เราอยากจะ
อืม
move on อะ
อืมอืมอืม
พอเราเปิดคลิปนั้นเรารู้สึกโห เออเข้าใจแล้วกลับมาพูดกับตัวเองพอฉันจะชอบงงเหมือนเธอ
อืม
ฉันจะมี moment แบบทำไมเขาทำขนาดนั้นวะเขาไม่รักเราตอนไหนวะแล้วเขาเขาไปคนนั้นง่ายจังเลยวะ
อืม
ฉันไม่ไม่เหลืออะไรแล้วหรอมัน
แต่ยี่เธอรู้ปะเธอผ่านความเจ็บปวดมามามากเลยนะ เท่าที่ฉันฟัง
<laughs> ขอบคุณมาก
หลายเรื่องราวของมึงเนี่ย มึงผ่านความเจ็บปวดมาเยอะมาก
เออ
มากๆคือในระหว่างทางด้วยอะ
มากๆเออเออ
ในระหว่างทางเดินอะ
เออ
คือเธอผ่านความเจ็บปวดมาเยอะมากแล้วเธอเธอก็ผ่านมันมาได้
เออ
มึงเก่งมากตบมือค่ะ
ขอบคุณค่ะกอดทีค่ะ โอ้ย ซึ้งเฉยเลย
อืม ก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะ
ผ่านเธอก็ผ่านมาเยอะ
สมรภูมิมาแล้วโอ้กู
โอ้โชคโชนนี่
อันนี้เกิดดิฉันจะใช้ยะใช้ยะอันนี้เกิดดิเกิดจะใช้ยะใช้ยะ
ยังต่อมาเทปนี้ไม่เราเรารู้สึกว่าภูมิใจสุดท้ายทุกความเจ็บปวดอะเรามีหน้าที่ไม่ต้องขอบคุณมันตลอดหรอกแต่ภูมิใจที่เราผ่านมาได้ดีกว่า
อืม จริง
จริงเพราะแบบเธออีตอนเจ็บไม่สนุกเลยนะเว้ยไม่สนุก
อย่านับเป็นวันเลยนับเป็นชั่วโมงที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะนั่งบื้ออะตอนไอตอนที่แบบไอตอนที่มีปัญหาเรานั่งบื้ออยู่ตรงนั้นน่ะนั่งแบบกูจะเอายังไงต่อไปดีวะเรื่องมันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เออ เออ อืม
เรายังต้องใช้แบบเราเรามีน้ำตาด้วยเรามีความรู้สึกด้วยเราต้องใช้ใจด้วยแล้วแล้วเราต้องมีสติปัญญาในการไม่งั้นเราก็จะเป็นบ้าแอะแอะแอะไปไปเรื่อยนึกออกปะมันต้องใช้ทุกอย่างรวบรวมรวบรวมกันอะมันผ่านความเจ็บปวดแบบเหมือนโดนมีดกรีดหัวใจ
<laughs> อืม
แต่ว่าเราต้องแบบผ่านมันให้ได้เพราะว่าสติต้องมีเธอเข้าใจปะคือถ้าเราไม่มีสติเราก็จะคลุ้มคลั่ง
อืม
กลายเป็นคนคลุ้มคลั่งอาละวาดทำลายทำลายข้าวของหรือว่าตบตีกันหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เราต้องใช้ สติปัญญา มากๆเลยนะ
เข้าใจในการกดอารมณ์ตรงนั้นจริง
ใช่ แล้วกว่าจะผ่าน
กว่าจะผ่านแล้วกว่าจะมาเปิดรายการเป็นเพื่อนเจ็บที่คนดูถึงเก้าร้อยล้านคน
ซึ่งจะบอกว่าอันนี้อันนี้พูดแบบเป็นเรื่องซีเรียสนะคะคือเราสองคนไม่ได้แบบอยู่ดีๆมาแบบทำเราเราเราทำตลกจริงรายการอะแต่ว่าไอความเจ็บปวด
<laughs>
ความสวยงามที่เราเจออะมันคือเราผ่านมาแล้วจริง
อืมผ่านมาแล้วแล้วก็เลือกได้ไม่อยากเจออืมเลือกได้ก็ไม่อยากเจอแล้วก็ที่บอกว่าเป็นเพื่อนเจ็บเพราะเรารู้สึกว่าสุดท้ายคนเจ็บอะต้องการใครสักคนที่ฟังเอง
ๆวันนี้เราเลยพูดได้ใช่ ใช่
เราต้องการอืม
เราอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆแบบได้ฟังว่ากว่าเราจะผ่านมันมาคือเราอยากให้รายการเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบไม่อยากให้ทุกคนที่กำลังเจอเรื่องนี้อยู่อะรู้สึกเดียวดายกับมันว่า
อืม
ฉันเจออยู่คนเดียวเลยมีใครเข้าใจฉันไหมมันเราเราทำให้มันเป็นไม่ดีฟเพราะว่าเตยยี่มีรายการหนึ่งที่มันดีฟไปแล้ว
ดีไปแล้ว
เราอยากทำให้รายการนี้เป็นเหมือนเพื่อนสองคนมานั่งคุยกันแบบเฮ้ยมึงเป็นไงบ้างวะเรื่องของมึงแล้วเรื่องของกูแล้วก็มาแชร์กัน
อืม เท่านั้น
ให้เพื่อนๆได้แบบรู้ว่าเหมือนเหมือน
<laughs> ไม่ใช่ขอโทษนะ ทำมาหลายเทปแล้วเพิ่งอธิบายรูปแบบรายการ <laughs> เพิ่งจะเป็น อี พี หนึ่ง
เหมือน
อธิบายอะไรอะไร อี พี นี้ อี พี ที่เก้าร้อยเจ็ดแล้วค่ะ
คือแบบเหมือนเราอยากให้รายการเนี้ยมันเป็นแบบรายการที่เพื่อนสองคนอะเหมือนโทรหากันหรือว่ามาเจอหน้ากันเราเล่าว่าเตยยี่ตอนมึงเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
อืม
มึงผ่านมันยังไง
อื
แล้วกูผ่านมันยังไงแล้วก็แบบเล่าในแบบเพื่อนที่มันแบบ
ม อืม
ไม่เครียดมากจนเกินไป
เออไม่เครียดมากไม่เครียดมากเพราะว่าจริงๆถ้าถ้าอยาก deep talk ดูเตยยี่ Talk ถ้าอยาก
ใช่
enjoy lifestyle ให้ดูช่องคุณแม่มิวกี้ไปยา
ใช่
แล้วก็ถ้าอยากจับต้นชนปลายไม่ถูกเปิดรายการนี้เลย
รับรองว่าไม่เลิกทำ
ไม่ต้อง
แฟนคลับเรามีสองคนละ
ใช่แต่ว่าถึง
ที่บอกว่าอย่าเลิกทำอันนี้จะบอกจริงๆนะว่าแค่สองคนน่ะเราดีใจนะ
ดีใจทักมา
เราดีใจมากเลยนะว่าแบบอย่าเลิกทำนะชอบดูรายการนี้มาก ฉันตัวมิวกี้เองนะคะกลับไปบ้านอ่ะก็เปิดดูเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเออหัวข้อมันดีแล้วแบบเราก็พูดในรูปแบบที่แบบเหมือนเราเป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะแล้วบางครั้งมันแบบมันเหมือนเรารู้สึกว่าเรามีอะไรในใจที่แบบเอออยากจะแบบพูดกับใครหรือว่าอยากจะระบายอะไรบางอย่างแล้วเราเปิดรายการนี้ดูแล้วมันแบบมันมันมันเนื้อหาตลกด้วยนึกออกปะมันก็เลยแบบ
จริง อืม เออ เออ <laughs> อะไรแบบนี้ให้คนอื่นพูดอีเนื้อหามันตลกด้วยอ่ะ <laughs> หยุดดิตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วบอกว่ารายการเรามีสาระ
มันตลก
นี่บอกเนื้อหาตลก <laughs> คน
มันตลก
เข้าใจให้คนอื่นพูด
เชื่อกูมันตลก
ให้ <laughs> คนอื่นพูดค่ะอ่ะฉายเดี่ยวปิดรายการให้หน่อยนะ เมื่อย
ก็ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว
อุ้ยขอปิดท้ายได้ปะขอปิดท้ายได้ปะ
มัน เนี่ยพอกูร้องมึงก็เป็นอย่างนี้
เออแล้วเราส่งท้ายให้หน่อยจะบอกว่าไปลองเปิดเพลงพี่แทนลิปตา
อ่ะ
ฉันอยู่ได้แล้ว
อืม
แล้วมาดูกัน
อ่ะร้องหน่อยร้องหน่อย
ฉันอยู่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันเริ่มขึ้นสูงแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ฉันจะร้องเหมือนจ้ะ
มึงโอ้โห
โอ้โห
อันนี้ให้คนอื่นเขาพูด
ฝากนะคะฉันอยู่ได้แล้วนะคะแทนลิปตาวงลิปตานะคะเดี๋ยวเราปิดรายการกับคุณมิวกี้ปายากับบทเพลงนี้ค่ะความคิดถึง มิวกี้แล้วมิวกี้แล้วลองดู
ก็ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว
แบบใหม่แบบสับ
มันช่างห้ามไม่ไหว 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 ความคิดถึงมันห้ามไม่ไหว
มีหมากนิดนึงเราเคี้ยวหมากเลยเลย
มัน
เหมือน เหมือนคุณยายเหนื่อยแล้วอะ สวัสดีคนดูนะคะ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ